สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็มาอัปเดตอ้อยคั้นน้ำอินทรีย์บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์นะครับ บ้านสวนหนึ่งนิรันดร์ก็อยู่อำเภอดอยหลวงจังหวัดเชียงรายนะครับ มาดูอ้อยโซนนี้นะครับ อ้อยโซนนี้เป็นโซนที่ <coughs> ก็ไม่ได้รับแสงเต็มที่นะครับ นี่นะครับ ถ่ายให้ดู ฝั่งนี้จะเป็นสวนยางนะครับ ก็มีร่มสวนยางบังอยู่บ้าง แล้วก็มีป่ากล้วยนะครับ แล้วก็มาดูกออ้อยนะครับ กออ้อยก็ลำสวยอยู่นะครับ แต่ช่วงนี้นี่คือฝนตกทุกวันไม่มีแดดเลยนะครับ แล้วก็ ดูครับอ้อยนี่ แบบว่า น้ำมันชื้นจัดนะครับ น้ำนี่ดูครับ เราเหยียบลงไปนี่มีแต่น้ำทั้งนั้นเลย แต่เขาก็ไม่ได้ขังนะครับ ไม่ได้ขังท่วม แต่ว่า พื้นล่างเขานี่เป็นเป็นโคลนหมดแล้วนะครับ ก็ทำให้อ้อยเซด้วย ทั้งอ้อยเซแล้วก็อ้อยโซนนี้อ้อยใกล้ใกล้ร่มไม้นะครับ มีป่ายาง แบบว่า ยื่นกิ่งมาหานะครับ ก็เลยทำให้อ้อย อ้อยไม่ได้แตกกอเยอะนะครับ แต่ว่า ผมก็ว่าลำมันก็ใช้ได้นะครับลำก็สมบูรณ์อยู่ แต่ว่ามันจะแตกกอไม่เยอะนะครับ ถ้าเราปลูกใกล้ๆพวกที่มี ร่มไม้บังนะครับร่มไม้ใหญ่นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ จะมีบางกอที่เขาเอ็นนะครับ เอ็นเพราะว่า ดินนิ่มนะครับ ช่วงนี้ก็ผมก็จะมาจัดการ เอาดินโคลนนี่ครับขึ้นมาโปะโคนอ้อยไว้เลยนะครับ ไม่ให้เขาล้มมากไปกว่านี้นะครับ แต่ว่า โปะมันก็ยังไม่อยู่แล้วครับ เพราะว่าดินมันนิ่มไปหมดเลย นี่ครับ รอยที่ผมเอา ดินโคลนขึ้นมาโปะไว้นะครับ กอไหนที่มันเอ็นมากๆนะครับ เดี๋ยวผมว่าถ้าอีกสัก สองสามวัน ถ้าฝนไม่ตกก็ดินก็น่าจะแห้งกว่านี้นะครับ เดี๋ยวค่อยมาค่อยมากบกันใหม่นะครับ เพราะว่าช่วงนี้นี่ ดินนิ่มมากเลยนะครับกบไปก็ไม่อยู่นะครับ ฝนตกนี่ไม่ใช่ธรรมดานะครับ เชียงรายปีนี้อย่างที่เห็นในข่าวนะครับ ตกกันโอ้โห เดือนหนึ่งอยู่แล้วนะครับ แล้วตกแล้วตกหนักด้วยนะครับ ขนาดตรงนี้เป็นพื้นที่สูงนะครับ ก็ยังมีน้ำขัง ไม่ขาดเลยนะครับ อ้อยนี่ก็ไม่ไม่เชิงว่าอยู่ ไม่เชิงว่าจะอยู่ในร่องนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่บนร่องอยู่ แต่น้ำเยอะจริงๆนี่ครับ อ้อยบางกอก็ แต่กอไม่เยอะนะครับแต่กอน้อย เป็นอ้อยตอแรกนะครับ ถ้าใครจะปลูกอ้อยตอแรก ให้ได้แบบเยอะๆหลายๆลำเลยต้อง เปลืองท่อนพันธุ์หน่อยนะครับ ต้องใส่เยอะๆหน่อย ไม่งั้นถ้าเรา ดูดูแลเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำไม่ดีนี่เขาจะแตกกอไม่เยอะนะครับ พอแตกกอไม่เยอะก็ทำให้ ไม่เพียงพอต่อการขายนะครับ นี่นะครับ พอถึงฤดูขายแล้วก็ยังไม่พอขายนะครับเหมือนที่เราประสบปัญหาอยู่เรื่อยๆนะครับ บางทีเราปลูกแบบอินทรีย์นะครับถ้าปุ๋ยหรือว่า อินทรีย์วัตถุปุ๋ยที่เราทำ ทำได้ไม่เยอะพอนะครับมันก็จะ มีปัญหาเรื่องอ้อยไม่พอขายอ้อยแตกกอน้อยนะครับ ปีที่แล้วเราก็เลยปลูกแบบ ใส่ท่อนพันธุ์เยอะหน่อย เพราะเราปลูกมาหลายรุ่นแล้วท่อนพันธุ์เราเริ่มมีเยอะนะครับ ปีนี้ก็เลยใส่เยอะอาศัยหลายลำนะครับ นี่นะครับ แปลงนี้เราลอกกาบแล้วนะครับ ส่วนอีกแปลงนี้แปลงนี้เป็น อ้อยรุ่นเก่านะครับก็ยังหลงเหลืออยู่เล็กน้อยตั้งแต่ปีที่แล้วละ มีอยู่นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ส่วนนี้เป็นอ้อยใหม่นะครับอ้อยใหม่อย่างนี้รุ่นนี้เป็นสามเดือน สามเดือนครึ่ง นี่นะครับ ผมก็จะเอาขี้โคลนขึ้นมาโปะ โปะไว้เลยนะครับโปะโคลนไว้โปะโคลนไว้ ไม่ให้เขาล้มง่ายนะครับเดี๋ยวอีกหน่อยพอ ดินเขาแน่นดินแห้งมาเขาก็จะแน่นเลยนะครับ ก็จะทำให้อ้อยของเรา ล้มยากนะครับโคนแน่นแข็งแรง เพราะอ้อยสุพรรณห้าศูนย์นี่ค่อนข้างที่จะสูงอยู่นะครับ ถ้าโคนอ้อยเราตื้นนี่ ล้มมาไม่ต้องแรงมากเลยครับ ก็ล้มแล้วนะครับ ยังไงปลูกอ้อย พยายามต้องทำยังไงก็ได้ครับอย่าให้ล้มครับ ถ้าล้มนี่มีปัญหาเยอะนะครับทั้ง เรื่องรสชาติเรื่องผลผลิต เรื่อง หลายอย่างครับ นี่แหละครับ ปุ๋ยเราก็ใส่แต่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับส่วนนี้ ก็เนี่ยครับพอ ดินเริ่มแห้งนิดนึงก็จะมีขุยไส้เดือนขึ้นมาเต็มเลยนะครับ เริ่มมีขุยไส้เดือนขุยแมลงอะไรมา ก็หมายถึง หมายถึงพื้นดินที่ไม่มีสารเคมีครับ ส่วนนี้ก็ไม่ได้ใช้พวกเคมีพวกยาฆ่าหญ้าหรือแม้แต่ปุ๋ยเคมีก็ไม่ใช้มา ไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้วครับ เพราะตั้งแต่ ผมกลับมาบ้านมาทำสวนก็ ไม่ได้ไม่ใช้เลยนะครับ ทำนาปลูกข้าวอยู่แต่ก่อนก็สมัยปู่ย่าตายายก็มีใช้บ้าง แต่พอมารุ่นผมนี่ไม่ไม่ใช้เลยนะครับนี่นะครับ เราปลูกอ้อยพอน้ำชื้นเกินไปรากเขาจะลอยขึ้นมานะครับรากมีรากอากาศขึ้นเต็มเลย นี่นะครับ ตามร่องก็จะมีน้ำ พอฝนหยุดก็นี่นะครับ ดินก็เริ่ม ความชื้นลดลงนะครับ นี่ก็เป็นอีกแปลงหนึ่งนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ อ้อย อ้อยรับน้ำเยอะนะครับ ช่วงนี้ เชียงราย ดีแต่ว่ายังไม่ท่วมบ้านนะครับ <laughs> แต่ว่าก็เกือบแล้วแหละครับ สวนอ้อยก็ไม่ท่วมนะครับ ไม่ถึงกับท่วม แค่แบบ ชื้นชื้น ชื้นตลอด ชื้นตลอดก็ไม่ค่อยดี เพราะอ้อยนี่เขาก็เป็นพืชไร่อยู่นะครับ ถ้าน้ำขัง ไม่ต้องขังมากแล้วครับ แค่แบบชื้นตลอดไม่แห้งเลยก็ทำให้อ้อยชะงักการเจริญเติบโตได้ ถ้าแดดออกมาสักสามวันนี่ก็ สวน สวนนี่ที่เห็นอยู่นี่ก็แห้งเลยนะครับ เพราะมันเป็นพื้นที่สูงอยู่ เป็นนาดอน นี่นะครับ นี่ครับ อ้อยก็ ตกแต่งไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วครับ ใบก็เริ่มเหลืองอีกแล้ว เดี๋ยวอีกหน่อยใบล่างก็จะทิ้งใบล่างนะครับ เราก็จะมาลอกกาบกันอีกครั้งหนึ่ง รอมาลอกเป็นระยะระยะนะครับ ลอกกาบไปเรื่อยๆ เดี๋ยว ดินแข็งอีกหน่อยค่อยมาปั้นโคนขึ้นอีกนิดนึง <laughs> นะครับ นี่นี่เริ่มเริ่มจะแข็งแล้วนะครับ นี่ครับ หลังจากที่เอา ดินโคลนกลบไปเมื่อวันสองวันก่อน เริ่มแน่นละ เริ่มแน่นละ แน่นละ ถ้าแน่นอย่างนี้ก็โอเคนะครับ ถือว่ากออ้อยเราก็ฐานแน่นละ ฐานแน่นก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับ ต่อไป แน่นเปี้ย นี่เหมือนเอาปูนซีเมนต์มาโอบไว้เลย แต่เรื่องหน่อนี่หน่อจะไม่ขึ้นนะครับ ถ้าเราทำแน่นๆอย่างนี้ คือจะไม่ไว้หน่อว่างั้น พอเราตัดขายนี่เราจะตัดแบบล้างกอเลยนะครับ ตัดล้างกอเลย แล้วก็จะเอาดินกบ แล้วก็เอาเอารุ่นใหม่เลยนะครับ จะไม่พยายามไม่ทำให้เป็นอ้อยค้างกอ เพราะ เราเห็น หลายรุ่นแล้วนะครับ ที่เราปลูก เราเราเราเหลือหน่อไว้อย่างนี้ แล้วหน่อรุ่นหลังขึ้นมาเขาเขาจะชะงักการเจริญเติบโตเพื่อรอรอรุ่นต่อไป รอน้องๆ มันจะเป็นเป็นอย่างนั้นมาตลอดนะครับ เราจะเห็นอยู่ เนี่ยเราตัดหมดแล้วก็เรา บำรุงพร้อมกันเลย เขาจะค่อยจะขึ้นมาพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะครับ ปีนี้ก็ เตรียมพร้อมเต็มที่นะครับสำหรับหน้าร้อน คิดว่าถึงหน้าร้อนก็ร้อนจัดนะครับ ประเทศไทย ถึงหน้าฝนก็อย่างนี้แหละครับ แต่ว่าปีนี้เชียงรายยอมรับเลย ฝนนี่หนักจริงครับ หนักจนชนิดที่ว่า บางพื้นที่นี่ น้ำท่วมกันเป็นเป็นเดือนๆนะครับ ฝนตกไม่มีหยุดเลยนะครับ นี่นะครับ ดีที่ว่าแถวบ้านผมมันยังไม่ท่วมบ้านนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ เพื่อนๆที่ ประสบอุทกภัยอยู่ในขณะนี้นะครับ นี่นะครับ สภาพสวนอ้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ พาไปดูอีกแปลงหนึ่ง แปลงหนึ่งนะครับ แปลงหนึ่ง แปลงนี้เป็นอายุ น้อยกว่าแปลงที่แล้วอีก อ่อนลงมาอีกนะครับอ่อนลงมาอีกหนึ่งเดือน นี่นะครับแปลงนี้น่าจะ มันมันมีทั้งแบบ สามเดือนแล้วก็มี สองเดือนก็ยังมีก็ยังมีอยู่นะครับ ยังไม่ขึ้นลำเลยยังมีนะครับแถวนี้ เพราะว่ามัน มีการซ่อมเยอะนะครับแถวนี้มันปลูกตอนแรกมันไม่ค่อยเกิดนะครับ เกิดไม่ดี นี่นะครับพอดีน้ำก็เริ่มแห้งนะครับ พออีกอีกสักหน่อยถ้าน้ำมันแห้งกว่านี้ก็คงจะต้อง มาเริ่มมาใส่ปุ๋ยนะครับ นี่ขนาด อ้อยที่เพาะไว้นะครับนี่อ้อยสุพรรณหนึ่งกับอ้อย เหลืองเกษตรศาสตร์ที่เพาะไว้ ยังไม่ได้ย้ายก้าเลยนะครับ ก้านี่โอ้โหสูง ระดับเอวละ เพราะว่าไม่ได้ย้ายว่าไม่มีที่ย้ายย้ายไปไหนไม่ได้น้ำท่วมเหมือนกันครับ ไอ้ที่ที่จะย้ายไปก็น้ำท่วม นี่นะครับ นี่นะครับแถวนี้ก็ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยรอบสองนะครับ มันก็จะสีซีดๆหน่อยซีดๆเหลืองๆหน่อย ส่วนฝั่งที่ใส่ปุ๋ยหรือว่าไม่ได้ซ่อมมันก็ โตจนโอ้โหบางกอนี่ก็ถึงกับเอ็นแล้วก็มีครับ นี่ใส่ปุ๋ยอินทรีย์อย่างเดียวครับปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับนี่ นี่ก็เป็นกอที่เรายังไม่ได้แต่งนะครับก็ขึ้นลำขึ้นมาก็เยอะเหมือนกัน นี่นะครับ ใส่ใส่เข้าไปหลุมหนึ่งก็ สองข้อตานะครับไม่ใช่สองข้อตาสองท่อน ท่อนละ ท่อนละสองข้อตาก็เป็นหลุมละสี่ สี่ข้อตา บางหลุมก็หกก็มีนะครับแล้วแต่เราจะใส่ ใส่เยอะๆใส่เยอะก็ ใส่เยอะก็เผื่อไว้นะครับ เวลาเขาขึ้นมาเยอะเราก็แต่งเอานะครับ แต่งเอาว่าจะเอากอหนึ่งกี่ลำกี่ลำ สำหรับคนที่มีท่อนพันธุ์เยอะนะครับ สำหรับคนที่มีท่อนพันธุ์น้อยก็ต้องก็ต้องปาณีตในการปลูกนะครับ ปีแรกที่ผมปลูกนี่ผมปลูก ข้อตาหนึ่งต่อหลุมหนึ่งนะครับ ก็ใส่ปุ๋ยดูแลดีๆเขาก็แตกกอดีอยู่ แต่ก็ต้องยอมรับว่ามัน พอปลูกแบบปาณีตแล้วมันปลูกได้ไม่เยอะนะครับ พอเราไป คั้นน้ำขายจริงๆแล้วมันหมดเร็วกว่าที่คิด ผมก็เลย เปลี่ยนวิธีปลูกใหม่มาปลูกแบบแบบร่องแบบนี้นะครับ ใส่ ค่อนข้างที่จะเยอะใส่เยอะๆให้มัน ขึ้นมาทีเดียวเยอะๆเลย มันก็ดีคนละอย่างนะครับ ถ้าเราทำปานีตทำแบบ ไม่ต้องทำมาก มันก็ได้ผลผลิตเยอะ แต่ว่าบางทีถ้า มันไม่พอขายนะครับ ตัดไปมันโอ้มันไม่อย่างที่คิดนะครับ ตอนแรกผมคิดว่าจะจะขายยากนะครับ แต่พอหลังๆมานี่รู้สึกว่ามัน เอาหลายปีเข้าหลายปีเข้าลูกค้ามันก็เริ่มรู้จักนะครับ เราก็ต้องเน้นปริมาณบ้างนี่ครับ แถวนี้ยังไม่ได้ลอกได้แต่งเลยนะครับ มีแต่หญ้าเต็มไปหมดเลย นี่ครับ เดี๋ยวจะมาแต่งมาลอกเอา เดี๋ยวรอ รอน้ำลดนิดนึงนะครับ <laughs> ช่วงนี้น้ำแบบหืม จัดมาก ไม่ต้องพูดถึงเลยน้ำเยอะ เยอะจนโอ้โหแดดนี่ไม่ไม่เจอกันมาเป็นเดือนนะครับ ยิ่งอาชีพที่ทุกวันนี้มันไม่ได้ขายน้ำอ้อยนะครับ ทุกวันนี้ ก็กรีดยางนะครับ แต่มีไปถามแล้วครับกรีดยาง <laughs> ฝนตกขนาดนี้ น้ำไม่ท่วมก็ดีแล้วนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้น้ำก็เริ่มลดแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ก็จะมี อ้อยสุพรรณหนึ่งบ้าง พันหนึ่งนี่โตเร็วอยู่นะครับ มีสุพรรณหนึ่งมาหลายกออยู่นี่ ก็จะปลูกไว้ขยายพันธุ์ต่อนะครับ สุพรรณหนึ่งเหลืองเกษตรศาสตร์พวกนี้ครับ ก็จะมี อย่างละสามกอสี่กอนะครับ เนี่ยครับ แถวนี้น้ำท่วมจัดจนซิดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็ดีหน่อยครับ มีเริ่มมีแดดมา นี่นะครับ น้ำมันก็ไหลระบายออกไปเรื่อยๆอยู่นะครับ แต่ว่ามัน มันยอมรับว่ามันมันตกไม่หยุดจริงๆ ช่วงช่วงเมื่อกี้นะครับ นี่แหละครับ ปีนี้กะจะได้สัก หลายตันอยู่ ถ้าขายเองนี่ก็ คุ้มอยู่นะครับ ขายน้ำอ้อยหน้าร้อนขายดีอยู่ พอได้อยู่นะครับ แต่หน้าฝนนี่ลำบาก ขายน้ำอะไรก็ลำบากหมดนะครับ หน้าฝน นี่นะครับ ต่อไปก็บนคูนี่ก็จะคิดว่าน่าจะไม่ได้ปลูกอ้อยนะครับ ที่ปีอ้อยเก่านี่ พอรื้อออกแล้วก็คิดว่าน่าจะหาพวก พวกไม้ผล พวก พืชที่มันแบบว่า มีผลผลิตได้ทุกฤดูเลยครับ ฤดูฝนอย่างนี้ ฤดูหนาวอย่างนี้ เราต้องหาผลผลิตมาแบบว่า ให้มันต่อเนื่องนะครับ เพราะว่าน้ำอ้อยนี่จะเน้นขายจะขายดีเฉพาะหน้าแล้งนะครับ หน้าแล้งก็คือหน้าหน้าแล้งหน้าร้อนนั่นแหละ ขายได้ขายดีก็ตอนนั้นแหละ เพราะช่วงนั้นเราก็จะ ปิดหน้ายางด้วย รายได้เราก็จะมาจากขายน้ำอ้อยนี่แหละครับ นี่ครับ เพื่อนๆคนไหนที่แบบ มองหาอาชีพอยู่นะครับ ก็ลองดูนะครับ ถ้าเรามีพื้นที่สักหน่อยปลูกอ้อยไว้เอง แล้วก็หาอุปกรณ์ตาม ในสื่อโซเชียลต่างๆ ก็ดูๆเอานะครับ มาลองขายดู ถามว่ากำไรไหมผมว่า ถ้ามีอ้อยเราเองนี่โอ้กำไรนะครับ ยังไงก็กำไรกำไร เยอะทีเดียว พออยู่ได้เลยแหละ ยิ่งถ้าเราปลูกอ้อยไว้เองนี่ สุดยอดครับ เนี่ยครับ นี่นะครับ ฝั่งนี้ก็ได้ห้าหกสี่ห้าเดือนละ นี่นะครับ ฝั่งนี้ เป็นอ้อยสุพรรณห้าศูนย์ทั้งหมดครับที่เห็นอยู่นี่ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ เดี๋ยวอีกสักวันสองวัน ถ้าแดดออกหน่อยเราก็จะมากบโคนอ้อยกันต่อนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ รากลอยนะครับ รากลอยขึ้นมารากอากาศเยอะ ครับขอบคุณครับสำหรับการติดตาม